สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพรเตนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นเหรียญที่ สวยงามเอาการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเอาการนะครับดูสิ ไม่มีอะไรบุบอะไรบี้อะไรมากมายเลยนะครับท่านถ้าใครมีอยู่นะครับนี่ระวังตัวให้ดีนะครับนักสะสม จะเข้าไปหาท่านแน่นอนครับ ลองดูนะครับว่าแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้ครับแต่สำหรับผมเคยเจอมาแล้วครับ พอเขา ผมประกาศออกไปว่าผมมีนั่นแหละครับเขาติดต่อมายับเลยแล้วก็มาหาผมถึงมาห้องเลยก็มีครับนี่ครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่เหรียญขอบเฟืองครับโอ้โหก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับนี่เหรียญนี้ครับอืมสุดยอดจริงเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับมาดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวนี้สี ห่างออกมานิดหนึ่งทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่านโอ้โหครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่าน อันดับที่แปดครับท่าน อันดับที่แปดนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับท่าน จำความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน สองล้านหกหมื่นเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ใน ดับเบิลยู ซี นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยเอ้ยสองร้อยที่ไหนครับไม่ใช่ครับห้าร้อยบาทครับท่าน พูดผิดเฉยเลย ห้าร้อยบาทนะครับท่านเห็นเลขห้าเป็นเลขสองเฉยเลยครับผมเนี่ย ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเลยนะครับ